ในตอนที่ผ่านมาเราทราบแล้วว่าถ้าตลาดอยู่ในช่วงขาขึ้น เราสามารถทำกำไรโดยใช้ Call Options ได้ สำหรับ Put Options นั้น ผู้ซื้อก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกัน เมื่อตลาดอยู่ในช่วงขาลง เนื่องจาก Put Options เป็นสิทธิ์ในการขายตามราคาที่กำหนดไว้ ดังนั้นหากดัชนี SET50 ปรับลงต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ ก็เหมือนกับผู้ซื้อสามารถขายได้ในราคาสูงกว่าท้องตลาด เนื่องจากผู้ซื้อได้จองสิทธิ์ในการขายไว้ ยิ่งดัชนี SET50 ปรับตัวลดลง ก็ยิ่งทำให้มูลค่าของ Put Options นั้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นผู้ซื้อ Put Options จะรอให้ครบกำหนดสัญญา แล้วใช้สิทธิ์เพื่อรับผลกำไร หรือเลือกที่จะทำกำไรก่อนหมดอายุสัญญาก็ได้ โดยหากซื้อ Put Options มาแล้ว ดัชนี SET50 ปรับตัวลดลง ค่าพรีเมียมซึ่งสะท้อนมูลค่าของ Put Options ก็จะปรับตัวสูงขึ้นตาม นี่จึงเป็นจังหวะเหมาะในการนำสัญญา Put Options ที่ท่านซื้อไว้มาขายต่อเพื่อทำกำไร โดยไม่ต้องรอให้สัญญาหมดอายุ โดยผู้ซื้อสามารถขาย Put Options ทิ้งก่อนที่สัญญาจะหมดอายุ เพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของค่าพรีเมียมก็ได้ แต่ถ้าดัชนี SET50 ไม่ปรับตัวลงตามที่คาด ผู้ซื้อก็ไม่มีภาระผูกพันใดๆ และจะขาดทุนไม่เกินค่าพรีเมียมที่จ่ายไปในตอนแรกเท่านั้น และตอนหน้ามาดูว่าตลาดไซด์เวย์ก็สามารถทำกำไรได้เหมือนกัน